โครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ด้วยโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมศักยภาพตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จึงได้จัดห้องเรียนพิเศษเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายและตรงกับความต้องการของผู้เรียนมากขึ้น โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับผิดชอบดำเนินการจัดทำหลักสูตรห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสนใจในด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ได้ศึกษาผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเนื้อหาในรายวิชาด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ รวมถึงจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ การวิพากษ์ประเด็นสำคัญต่างๆทางสังคม ตลอดจนการร่วมประชุมสัมมนา การศึกษาแหล่งเรียนรู้และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การศึกษาในสาขาด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ในระดับอุดมศึกษาต่อไป โครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เริ่มดำเนินโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีนักเรียนที่ร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบ คน โดยเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สี่สิบห้า คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สี่สิบห้า คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเปิดรับสมัครและคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสามระดับชั้นอีก สี่สิบห้า คน รวมจำนวนนักเรียนในหลักสูตรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลักสูตรห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างบุคลากรด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่มีความรู้ควบคู่การมีคุณธรรม เพื่อร่วมสรรสร้างสังคมอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัสกรสิทธิกระโทก ชั้นม สี่ทับเจ็ด ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในห้องเรียน Platinum Politics and Law ความรู้สึกแรกก่อนเข้าเรียนนะครับ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากครับที่ทางโรงเรียนได้เพิ่มหลักสูตรห้องนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันตรงกับความชอบส่วนตัวของผมด้วย พอได้เข้าไปแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับ เหมือนเราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางด้านนิติรัฐศาสตร์มาให้ร่วมอยู่เรื่อยๆเลยครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจในห้องเรียนนี้ก็คือ ปกติการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลมากๆ แต่การเข้าห้องเรียนนี้ทำให้ความกังวลของผมในส่วนตรงนั้นลดลงครับ เพราะมีอาจารย์ในโครงการที่คอยดูแล คอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษา เกี่ยวกับเรื่องการเรียนในสายทางนี้ครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องเดินไปทางไหน ถึงจะ เหมาะสม และก็มีอาจารย์ที่ คอย support เราอยู่ตลอดครับผม เปรียบเสมือนกับเรามีแผนที่อยู่ในมือเลยครับผม ครับ
สวัสดีครับกับผมนายพลวัฒน์ศรีกญชาญชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดนักเรียนห้อง Politics and Law รุ่นที่หนึ่งความรู้สึกภายหลังการได้เรียนห้องนี้เป็นเวลาสองปีห้องเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมความรู้ ในวิชานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเนื่องจากมีการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้นทั้งในภาคทฤษฎี โดยมีการบรรจุวิชานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ลงในหลักสูตรมีการสอนเสริมหลังเลิกเรียนจากครูและวิทยากรจากมหาวิทยาลัยต่างๆและในภาคปฏิบัติก็มีการจัดค่ายเสริมความรู้ที่มิสามารถสอนกันได้ในห้องเรียนโดยวิทยากรระดับประเทศอีกทั้งยังมีการให้อิสระทางความคิดให้แก่นักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนซึ่งทางโรงเรียนและกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมวิชานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ก็จริง แต่ก็ไม่เคยละเลยวิชาทางสายวิทย์คณิตทำให้น้องๆที่เลือกเข้ามาเรียนห้องนี้ สามารถสอบแพทย์และวิศวะได้อย่างเด็กวิทย์คณิตทั่วไปอีกประการคือการให้อิสระทางความคิดทางการเมือง ในขอบเขตของรัฐธรรมนูญและกฎระเบียบของโรงเรียนทำให้พวกเราได้ถูกขัดเกลาให้อยู่ภายใต้กฎระเบียบต่างๆ ทำให้เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพต่อไป สุดท้ายนี้กระผมเชื่อว่าห้องเรียนแห่งนี้จะบ่มเพาะนักกฎหมายที่ดีและพัฒนาบุตรหลานของท่านไปในทางที่ดีได้ครับขอบคุณครับ